อืมลั่นมากเลยครับ <laughs> เกือบเกือบ
แล้วไม่กล้าบิดมันเป็นอย่างนี้เลย รถมันลอย นั่นแหละ เดี๋ยวไม่กล้าบิดรถกลัวล้มอย่างนี้เลย กำลังมันเยอะ รถหนักเพราะว่า
โอ้
นี่สังเกตไหมว่าถนนมันไม่เหมือนกันเลย ไปอยู่ไปอยู่ เยี่ยมตัวสั่นเลย เบอร์ดีจะล้มอ่ะ
วันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง YouTube Pond ซ่าเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู รถทรงเชงเนาะ เป็นรถเชงของน้องท็อปเนาะ นี่ก็อยู่กับบรรยากาศทุ่งนาแบบธรรมชาตินะครับ บรรยากาศโคตรดีเลย มองแล้วสดชื่นดีครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันก่อน ทรงนี้หล่อมากเลยครับ มองไปดำดุแบบโหดๆเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของเขาแล้วครับ เดี๋ยวมาถามน้องท็อปเลยว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง ครับสวัสดีครับน้องท็อป
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวมาถามจากเอ่อเอาจากชุดหน้าก่อนเลยแล้วกันเนาะไล่จากด้านล่างเนาะ อันนี้ เอ่อ ดุมเป็นของอะไรครับ
ของเดิมมาเอาไปเจาะครับ
เป็นของร้อยสิบเลยเนาะ
ครับ
ส่งไปที่ไหนครับเนี่ย
ช่างเก่งครับ
ทั้งเอ่อทั้งกระบอกเลย
ครับ
แล้วเอ่อชุดแกนตัวเนี้ยตัดกี่นิ้วนะ
สามนิ้วครับ
เตี้ยมากเลย
สามนิ้วโหลดนิดหน่อย
ส่วน ดูนิดหน่อยตัดบางโคลนเนาะ
ครับ
แล้วก็ มาดูชุดล้อเนาะ ชุดล้อเป็นของอะไรนะ
เอส เอ พี Japan ครับ
ขนาดยางนะครับ
สี่สิบห้าทับแปดสิบ
เล็กมาก แล้วก็มีน็อตอะไร นะคม
ไม่รู้เลยครับ
ไม่
อันนี้ซื้อมา
อ๋อ เท่าไหร่ครับชุดนี้
สองร้อยครับ
แล้วก็มีบูทเป็นบูทเดิมนะ เดี๋ยวมาดูข้างบนต่อข้างบนก็จะเป็นเออตัวนี้ก็
ดัมของเดิมครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น
คัดมือของโซนิกครับ
ของโซนิก เดี๋ยวค่อยไปเจาะข้างล่างเครื่องหลังนะ ส่วนเออ อาร์มนะครับ
อาร์มเป็นอาร์มเป็นหนุ่ยครับ อาร์มหนุ่ย
โชคอะ
โชคเดิมครับ
โชคเดิม
เดิมฮูโหลด
เออส่วนดุมหลัง
เป็นดุมย่อของเพจดาวสว่างไว้
แล้วไอ้ขนาดยางข้างหลังล่ะ
เหมือนกันครับ สี่สิบห้า
ท้องหน้า
แปดสิบ
มาดูทางนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเครื่องเลยนะ อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเครื่องเลยเนาะเป็นทีเด็ดเลย อันนี้เครื่องทำอะไรไปบ้างแล้วครับ
ห้าสิบแปดชักห้าครับ
ห้าสิบแปดจุดห้า แล้วไอ้ท่อนล่างนะครับทำอะไรไปบ้าง
เข้าร้อยยี่ห้าครับ ใส่เข้าร้อยยี่ห้า
แล้วก็
เกียร์เดิมหมดเลย
ได้ได้ล้างลดน้ำหนักไหมครับว่า
ไม่ครับ
แล้วไอ้นี่ล่ะ
เรือนสามสิบครับ เรือนสร้าง
มองตรงนี้ไม่เห็น แล้วท่อล่ะครับ
ท่อเป็นท่อโบ้สวนดอกไม้
ให้ดู ใบนี้เท่าไหร่ครับท่อ
สามพันครับ
ทรงนี้สวยมากเลยครับใส่แล้วหล่อจริง เดี๋ยวมาดูสเตอร์ต่อ อันนี้สเตอร์ไล่เป็นเบอร์ใดครับ
ห้ายี่สิบสี่ครับ
เล็กมาก เออลืมถามแออลืมถามแออขนาดคอท่อคอท่อขนาดเท่าไหร่เมื่อกี้
สามสิบสองครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาจริง เดี๋ยว เอารถลงก่อนเนาะเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย เดี๋ยว ฟังเสียงกันดูครับ ให้ฟังเสียงเดินเบาก่อน
เครื่องยังไม่ร้อน
เอาเดี๋ยวลองเดินให้ฟังหน่อยได้ไหม โอ้โหลั่นมากเลย อันนี้สเต็ปนี้เออได้ทำในเครื่องงบคร่าวๆประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ความเร็ว
นะเออในเครื่องที่ทำไปคร่าวๆงบประมาณเท่าไหร่
อันนี้ไม่ไม่แพงครับ ประมาณเกือบหมื่นกว่าครับ
อ๋อ
ประกอบเอง
อันนี้ประกอบเองไหมแค่ส่งพวกอะไรไป อ่ะเดี๋ยวดับก่อน แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมแหมลืมถามคลาสเนาะ อันนี้ ชุดคลาสเป็นของอะไรครับ
ของร้อยยี่สิบห้าครับ อันนี้ของคลัตช์เดิมเลยครับ
อืม เดี๋ยวแล้วบอกล่ะลืมบอกด้วยเหมือนกัน
ของเจริญผลครับ
อืมบางมาก เดี๋ยว ให้ใครขับให้ดูเนี่ย
เสื้อแดง
อ่ะ แล้วลองขับให้ดูสักนิดหนึ่ง มามามา
เทเอาพอ
บรรยากาศโคตรดีเลยครับอยู่กับทุ่งนา
มันชัดก็ได้ถ้ามันหน่อย
ดูมันทิ้งไปเลย
มันจะมาถือ
แบบเอาเอาแบบพอดีพอดีก็ได้ อืมลั่นมากเลยครับ
ต้องหายาวหมด
ลั่นมากเลยเมื่อกี้
เอี้ยพี่เห็นตานั้นไหม ที่ทำหน้าเมื่อกี้พวกมันตีเลย
อ่ะดับก่อนดับก่อน
ไปได้ต่อ
ครับ ดับก่อนนะ ครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องท็อปมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มามากครับ ครับ บ๊ายบายครับ <laughs> เกือบเกือบ
แล้วไม่กล้าบิดมันเป็นอย่างนี้เลย รถมันลอย นั่นแหละ เดี๋ยวไม่กล้าบิดรถกลัวล้มอย่างนี้เลย กำลังมันเยอะ ถ้ารถหนักเขาว่าอยู่
โอ้โห
นี่เก๋ไหมบอกว่าถนนมันไม่เหมือนกันเลย
ได้อยู่ได้อยู่ เยี่ยมประสาทเลย
เบอร์ดีจะล้มอ่ะ
เมื่อกี้ชนตรงไหนแก๊ดแก๊ดเมื่อกี้
นี่ชกหน้าลงกระแทกไปเมื่อกี้
แข็ง ยุบไม่ได้ดิ